สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณอยู่กับเซลล์พจน์ Isuzu อึ้งล้วนสายสาขาพระราม2นะครับ
No motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a
ครับกับงาน Motor Expo 2022 นะครับ ที่จะจัดขึ้นช่วงปลายปีนะครับ ช่วงวันที่ 1 ถึง 12 ธันวาคม วันนี้เป็นวันรอบสื่อมวลชนนะครับครับผมก็มีหน้าที่เข้ามาเก็บภาพบรรยากาศภายในงานเบื้องต้นนะครับ เอามาลงข้อมูลให้ชมกันว่าในบูธ Isuzu นะครับ มีรถรุ่นไหนแบบไหนบ้างนะครับ ทางด้านหน้านะครับ ที่เด่นสะดุดตาเลยคันนี้ครับ m ิ X Ultimate นะครับ สีใหม่นะครับ สีน้ำเงินใหม่ อันนี้เป็นรุ่น m ิ X 1.9 Active นะครับ ตัวนี้นะฮะเขานำมาทำการแต่งนะครับ เปลี่ยนฝาคาร์บอนลงล้อแม็กใหม่
Your words up on the wall as you're praying for my phone, and the laughter in the halls, and the names that I've been called. I stack it in my mind.